ระทึกขวัญกลางเมืองเชียงใหม่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่าสองร้อยนายปิดล้อมเพื่อหมายจับกลุ่มโจรอีก้อเพียงคนเดียวแต่เกิดการยิงต่อสู้กันสนั่นเมืองตั้งแต่ค่ำยันดึก ท่ามกลางประชาชนไทยมุงที่มากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ใช้แก๊สน้ำตาก็แล้วใช้น้ำแรงดันสูงจากรถดับเพลิงฉีดเข้าใส่ก็แล้วแต่ก็ไร้ผลกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปได้กว่าสี่ชั่วโมงในที่สุดคนร้ายก็ไปไม่รอดเมื่อยิงต่อสู้จนกระสุนหมดต้องโยนปืนเข้ามอบตัวเจ้าหน้าที่ล็อกคอเข้าเซฟเฮาส์สอบสวนขยายผลเครียด เผยเคยเป็นอดีตทหารว้าแดงที่เชี่ยวชาญในการใช้อาวุธและยังมีเครื่องรางของขลังของดีห้อยติดคอทำให้สู้ถวายชีวิตรอดมาได้จนนาทีสุดท้ายจนของขลังและเครื่องรางที่ติดตัวกลายเป็นที่สนใจของผู้คนทั้งเมืองเชียงใหม่ เรื่องราวตำนานคดีดังสี่ชั่วโมงสนั่นเมืองตำรวจเชียงใหม่รุมถล่มนักรบอีกอสองร้อยต่อหนึ่งจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง สิบแปดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ร้อยตำรวจเอกนฤทธิ์สอนดิตหัวหน้าศูนย์ป้องกันและปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่และร้อยตำรวจโทวิชิตข้ามสี่รองหัวหน้าชุดได้นำกำลังเข้าปิดล้อมบริเวณวัดท่าสะต่อยตำบลวัดเกตถนนเชียงใหม่ลำพูนอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรอซื้อรถจักรยานยนต์ที่แก๊งคนร้ายชาวเขาขโมยมา โดยก่อนหน้านี้ได้จับกุมคนร้ายหนึ่งคนและให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมกับนายรอแบเซอร์มืออายุ ยี่สิบห้า ปีชาวเขาเผ่าอีกออยู่บนดอยบ้านห้วยน้ำขุ่นอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายซึ่งมีอดีตเป็นทหารรับจ้างหวาแดงขายยาบ้ารวมทั้งยังลักรถจักรยานยนต์ขายเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงให้โทรศัพท์ติดต่อล่อซื้อรถจักรยานยนต์จากนายรอแบจากนั้นจึงมีการนัดส่งมอบกันที่วัดท่าสะต่อย กระทั่งเมื่อได้เวลานัดนายรอแบขี่รถจักรยานยนต์สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามาที่ลานวัดเพียงคนเดียวเจ้าหน้าที่ที่กระจายกำลังรุมล้อมอยู่จึงพุ่งเข้ากระโดดล็อกคอแต่นายรอแบสะบัดหลุดทิ้งรถแล้ววิ่งหลบหนีเข้าไปในซอยสิริทัศน์ที่อยู่ติดกับค่ายกาวิละมณฑลทหารบกที่สามสิบสามตรงข้ามร้านจีจี้ผับพร้อมกับเปิดฉากยิงสกัดเจ้าหน้าที่ตำรวจที่วิ่งตามไป เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้วิทยุขอกำลังสนับสนุนทั้งจากสพตแม่ปิงและรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบกระทั่งต่อมาพลตำรวจโทอารามจันเพ็ญผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพันตำรวจเอกยงยุทธงามเกษมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่จากโรงพักใกล้เคียงและหน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดเกือบสองร้อยนายเข้าปิดล้อมป่าข้างค่ายกาวิละที่คนร้ายหลบอยู่ นอกจากนั้นยังได้ขอความร่วมมือจากฝ่ายทหารให้ตรึงกำลังสังเกตการอยู่ภายในค่ายหากคนร้ายหลบเข้าไปในค่ายจะได้ดำเนินการได้ทันท่วงทีก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะใช้เครื่องกระจายเสียงประกาศให้คนร้ายมอบตัวแต่ผลที่ได้กลับกลายเป็นเสียงกระสุนปืนที่สาดกระหน่ำออกมาจากราวป่าพลตำรวจโทอารามจึงสั่งการให้ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษชุดแม่นปืนเข้าประจำการตามจุดสูงคมตามกำแพงและบ้านเรือนราษฎรที่อยู่ใกล้เคียงพร้อมกันนั้นได้ขอให้ประชาชนออกจากบ้านหรือมิฉะนั้นให้ล็อกประตูปิดบ้านหลบให้ดีไม่ให้คนร้ายเข้าไปอาศัยอยู่ได้ทำให้มีประชาชนบางส่วนหลบหนีออกมาอย่างโกลาหล ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปอย่างตึงเครียดและตื่นเต้นเนื่องจากมีการยิงเข้าใส่กันเป็นระยะระยะเหมือนอย่างกับในหนังท่ามกลางวินาทีที่ผ่านไปอย่างช้าๆแต่ประชาชนกลับเพิ่มมากขึ้นเพื่อเฝ้าดูเหตุการณ์ระทึกขวัญสดๆแบบจ้องกันตาไม่กระพริบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในช่วงนั้นจึงเต็มไปด้วยความยากลำบากเพราะนอกจากจะเป็นช่วงเวลาที่ค่ำมืดแล้วก็ยังมีทั้งบ้านเรือนประชาชนและไทยมุงที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงแม้จะใช้แสงสปอตไลท์ส่องหาแต่ก็ยังไม่พบตัวคนร้ายกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปเกือบสี่ชั่วโมงพลตำรวจโทอารามเห็นว่านายรอแบไม่ยอมจำนนแน่จึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปสี่ลูกหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีต่อมาควันแก๊สน้ำตาก็คละคลุ้งไปทั่วบริเวณแต่ก็ไม่ได้ผลพลตำรวจโทอารามจึงสั่งการให้รถดับเพลิงใช้น้ำแรงดันสูงฉีดเข้าใส่อีกครั้งก่อนที่จะสั่งการให้ยิงปืนกราดเข้าใส่พื้นที่ที่คาดว่าคนร้ายกบดานอยู่เพื่อเป็นการกดดันจากนั้นจึงสั่งเจ้าหน้าที่เข้าเคลียร์พื้นที่แต่ปรากฏว่าไม่กี่วินาทีต่อมานายรอแบก็ยิงตอบโต้ออกมาอีกแล้วก็หลบหนีจากพื้นที่นั้นไปได้อีกครั้งแต่ในที่สุดหลังจากที่นายรอแบพยายามปีนเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุแต่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งไปซุ่มรออยู่ก่อนแล้วดักยิงใส่จนตกจากกำแพงแต่นายรอแบก็ยังไว้ลายสมกับที่ผ่านการรบมาอย่างโชคโชนด้วยการยิงต่อสู้จนกระสุนหมดแมกกาซีนปืนขนาดเก้ามมคามือและเมื่อเห็นว่าไปไม่รอดแน่จึงได้ตะโกนขอเข้ามอบตัวเพราะเกรงจะถูกวิสามัญฆาตกรรมเจ้าหน้าที่จึงรุดเข้าควบคุมตัวไว้ได้ในสภาพที่เลือดเปรอะไปทั้งตัวมีบาดแผลถูกยิงถากที่หน้าอกศีรษะแตกเนื้อตัวและใบหน้าโดนหนามเกี่ยวเป็นแผลและนอกจากสภาพร่างกายที่ยังสมบูรณ์ผิดปกติเกินกว่าจะเป็นคนที่ถูกเจ้าหน้าที่รุมยิงสองร้อยต่อหนึ่งมาหมาดๆเจ้าหน้าที่จึงพบว่าที่คอของนายรอแบนั้นพบว่าแขวนถุงผ้าขนาดเล็กสีดำหลังจากการสอบถามจึงทราบว่านี่คือเครื่องรางของขลังและทำให้เหล่าบรรดาไทยมุงที่รุมล้อมกันอยู่ต่างพูดจากันอื้ออึงว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นายรอแบรอดพ้นจากคมกระสุนปืนกว่าสองร้อยกระบอกก็เป็นไปได้ กระทั่งเวลาต่อมา สองนาฬิกาเข้าสู่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบสอง ร้อยตำรวจเอกนฤทธิ์สอนดิตหัวหน้าชุดจับกุมนายรอแบร์พร้อมด้วยพลตำรวจโทอารามจันเพ็ญผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าและพันตำรวจเอกยงยุทธงามเกษมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ควบคุมตัวนายรอแบร์เข้าตรวจค้นบ้านเช่าไม่มีเลขที่หลังโรงพยาบาลเชียงใหม่รามสองถนนเชียงใหม่พร้าวตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และผลการตรวจค้นเจ้าหน้าที่พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ภายในบ้านของนายรอแบร์จำนวน สองหมื่นเจ็ดพัน เม็ดเจ้าหน้าที่จึงยึดไว้เป็นของกลางก่อนจะนำตัวนายรอแบร์ส่งให้แพทย์โรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่รักษาบาดแผลต่อไป โดยร้อยตำรวจเอกนฤทธิ์เปิดเผยว่าหลังจากที่นำผู้ต้องหาไปให้แพทย์ตรวจรักษานายรอแบร์มีอาการแน่นหน้าอกศีรษะแตกทางแพทย์ได้ให้ถอดเสื้อผ้าออกพบว่าทั่วร่างกายมีรอยกระสุนปืนที่ยิงไม่เข้าไม่ระคายผิวแต่ปรากฏเป็นรอยจ้ำๆอยู่ ห้าหก แห่งสร้างความแปลกประหลาดใจแก่แพทย์และพยาบาลเป็นอย่างมากเมื่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจลองสอบถามนายรอแบว่ามีเครื่องรางของขลังอะไรนายรอแบบอกว่ามีเขี้ยวเสือลงอาคมที่เป็นของตกทอดจากบรรพบุรุษบนดอยทำให้คงกระพันยิ่งฟันไม่เข้าและจะใส่ถุงเครื่องรางสีดำห้อยคอไว้ตลอดเวลาแต่ระหว่างชุลมุนช่วงที่ถูกตำรวจเข้าล็อกตัวนั้นปรากฏว่าเขี้ยวเสือเครื่องรางของขลังประจำตัวสูญหายไปไหนไม่ทราบได้ ร้อยตำรวจเอกนฤทธิ์ยังกล่าวอีกว่าประวัติของนายรอแบผู้ต้องหารายนี้นั้นโชคโชนมากมีพฤติการเข้ามาโจรกรรมลักรถจักรยานยนต์ส่งขายตามแนวตะเข็บชายแดนไทยพม่าเพื่อแลกกับยาบ้าแล้วเอายาบ้ามาขายในตัวเมืองโดยที่ผ่านมานั้นนายรอแบเคยโจรกรรมรถมาแล้วนับคันไม่ถ้วนเป็นที่ต้องการตัวของตำรวจทั้งเชียงรายและเชียงใหม่เป็นอย่างมากรวมทั้งยังเคยดวลปืนต่อสู้กับเจ้าหน้าที่มาแล้วหลายครั้งแต่ก็หนีรอดไปได้ราวกับปาฏิหาริย์ทุกที ในเวลาต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปสังเกตการณ์ที่โรงพยาบาลนครพิงค์พบว่าแพทย์นำตัวนายรอแบบไปรักษาที่อาคารตึกอุบัติเหตุชั้นสามโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่ริมเจ้าของพื้นที่เฝ้าประกบติดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้ามผู้เกี่ยวข้องหรือญาติเข้าเยี่ยมเด็ดขาดหลังจากนั้นร้อยตำรวจเอกนฤทธิ์สอนดิตได้นำของกลางเป็นยาบ้าจำนวน สองหมื่นเจ็ดพัน เม็ดปืนพกขนาด เก้า มม.ของนายรอแบพร้อมบันทึกการจับกุมส่งมอบให้กับร้อยตำรวจเอกเอกสิทธิ์ตู้พาณิชย์ร้อยเวรสพตแม่ปิงดำเนินการต่อไปโดยในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหานายรอแบว่าต่อสู้ขัดขวางและพยายามฆ่าเจ้าพนักงานรวมทั้งมียาบ้าในครอบครองเพื่อจำหน่ายมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนและพกพาโดยไม่ได้รับอนุญาตนอกจากนี้ยังมีคดีค้างเก่าที่ตกค้างอยู่คือการร่วมกันปล้นชิงทรัพย์รถจักรยานยนต์อีกหลายท้องที่ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบเพื่อจะได้แจ้งอายัดตัวดำเนินคดีต่อไป มีรายงานว่าหลังเกิดเหตุยิงดวลกันระหว่างสองร้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจกับหนึ่งคนร้ายได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อย่างกว้างขวางในเมืองเชียงใหม่โดยชาวบ้านร้านตลาดส่วนใหญ่บอกว่าเป็นการยิงกันกลางเมืองที่ดุเดือดที่สุดและไม่อยากเชื่อว่าคนร้ายเพียงหนึ่งคนจะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับเจ้าหน้าที่กว่าสองร้อยนายได้ถึงสี่ชั่วโมงโดยที่คมกระสุนจากปืนกว่าสองร้อยกระบอกไม่ระคายผิว กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel